การดำเนินงานด้านเทคนิคอาชีวศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพภายใต้กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง Mekong Lancang Cooperation MLC จากผลการประชุมผู้นำแม่โขงล้านช้าง Mekong - Lancang Cooperation MLC ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2561 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ซึ่งที่ประชุมได้ออกแถลงการณ์ร่วมระหว่างรัฐมนตรีเศรษฐกิจประเทศสมาชิก MLC โดยไทยได้รับรองเอกสารผลลัพธ์แผนปฏิบัติการระยะ 5 ปี และเป็นการแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองของไทยและประเทศสมาชิกในการประสานความร่วมมือทั้ง 3 เสาหลัก ได้แก่ 1. การเมือง 2. การพัฒนาเศรษฐกิจและความยั่งยืน และ 3. การแลกเปลี่ยนทางสังคมและวัฒนธรรมของประชาชนทั้ง 6 ประเทศสมาชิก เพื่อการพัฒนาความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน และการมีเศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ด้านการบริหารโครงการ TVET Capacity Building The TVET Capacity Building Project Management Workshop ขึ้น โดยมีผู้บริหารระดับสูง และเจ้าหน้าที่บริหารโครงการของประเทศ สมาชิกแม่โขงล้านช้าง 5 ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนาม ประเทศเมียนมา ในการประชุมได้รับทราบความเป็นมา เป้าหมาย และกิจกรรมของโครงการ และได้มีการแลกเปลี่ยนหารือ สร้างความเข้าใจร่วมกัน เกี่ยวกับการจัดการอาชีวศึกษา และการฝึกอบรมวิชาชีพ ระหว่างประเทศสมาชิกแม่โขงล้านช้าง สถานการณ์ปัจจุบัน นโยบาย ความต้องการแรงงาน และการพัฒนาครู นักเรียน มติที่ประชุมประเทศสมาชิกเห็นชอบร่วมกัน ในการกำหนดกรอบการดำเนินงานในประเด็นสำคัญ และประเทศที่จะเป็นแกนนำในแต่ละด้านดังนี้ 1. หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ประเทศเวียดนาม 2. การท่องเที่ยว ประเทศไทย 3. เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ประเทศเมียนมา 4. อีคอมเมิร์ซ ประเทศกัมพูชา 5. ระบบขนส่งและโลจิสติกส์ ประเทศลาว โดยประเทศแกนนำแต่ละสาขาจะทำการประชุมคณะกรรมการทำงานผ่านระบบออนไลน์และในประเทศไทย เพื่อวิเคราะห์และเปรียบเทียบสมรรถนะที่จำเป็นในแต่ละด้าน โดยอ้างอิงถึงมาตรฐานของประเทศจีน ได้แก่ ทักษะที่จำเป็นสำหรับครู หัวข้อการฝึกอบรมที่ต้องการ ข้อกำหนดของสื่อการสอนและการเรียนรู้ ผลลัพธ์ของการประชุมจะถูกนำเสนอในการประชุมคณะกรรมการโครงการครั้งที่ 1 ในเดือนเมษายน 2566 ณ ประเทศไทย จากนั้นจะมีการจัดทำแนวทางการพัฒนาและการกำหนดการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพให้กับครูผู้สอนของประเทศสมาชิก โดยวิทยากรจากประเทศจีน สถานประกอบการจีนในประเทศไทยต่อไป สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ขอขอบคุณสาธารณรัฐประชาชนจีน กองทุนพิเศษแม่โขงล้านช้าง กระทรวงการต่างประเทศ และผู้เกี่ยวข้องที่เปิดโอกาสให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับหน่วยงานด้านอาชีวศึกษาของประเทศสมาชิกแม่โขงล้านช้าง ได้ทำงานร่วมกันในการยกระดับและพัฒนากำลังคนให้พร้อมต่อการรองรับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขง